ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ก็ มาสอนนะครับการดีดพิณนะครับเบื้องต้นครับ อันนี้เป็นพิณโปร่งครับสามสาย สามสายครับเริ่มต้นครับ เริ่มต้นสำหรับผู้ที่ สิฝึกนะครับดีดพิณนะครับ เราก็ต้องมารู้จักกับพิณซะก่อนนะครับ หรือการตั้ง เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆคือการตั้งสายครับตั้งสาย ตอนนี้เสียงคือเป็นเสียง A minor นะครับเสียง A minor ก็สิเป็นเสียง ลามีลามีลามี อันนี้สาย2กับสาย1ครับลามีลามี สาย3ก็จะเป็น มี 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 ลามีมีลามี มีลามี ครับ มันจะคือกันสาย1กับสาย3ครับ ต่อไปครับจับปิกครับ แนวดีดนี่ครับ ปิกจับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วการวางพิณ อันนี้ให้มันแนบกับหน้าอกพอดีครับ อันนี้พอดีมีสายสะพายแต่สามารถที่จะ ตั้งพิณได้นะครับตั้งพิณให้ มันพอดีข้างล่างนี่ใส่กับขา แค่ท่อนแขน ทับตัวพิณไว้กดไว้นะครับคอมันก็สิตั้งได้ เสร็จแล้วเราก็มา ดีดครับ ถ้า จะไล่โน้ตก็ มี ฟาโซลาลาลา ซีโด หรือ เราสิมาฝึก โด มีใส่สายเป่าครับ โดเรมีโดเรมี ดีดลงอย่างเดียวครับตอนนี้ดีดลงฝึกดีดลงอย่างเดียวครับ โดเรมีโดเรมีโดเรมี แล้วเราก็ไล่ตัวโน้ตตัวต่อไปครับโดเรมี โดเรมีโซลา ส่วนนิ้วนี่ครับจับ ใส่หลายๆหลายๆนิ้วนะครับยังดีนะครับ ต่อไปครับเอา ถ้าเกิดว่าฝึกตัวโน้ตคล่องๆแล้วนะครับ ฝึกมือคล่องส่วนมากครับเวลาเล่นพิณนี่มันก็สิ เล่นตั้งแต่โดเรโดเรมีโดเรมี โดเรมี นี่ก็สิเล่นอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวโน้ตที่เล่น ทีนี้เมื่อฝึก หรือไผสิฝึกเป็นลายไปเลยก็ได้ครับฝึกเป็นลายไปเลยก็ได้ครับเริ่มต้น ก็สิเป็นลายง่ายๆคือ มีซอนลาซอนลาลายโปงลางครับ สายเทิงครับสาย3เริ่มบอกไปครับนี่การปั้นปิก บางคนถนัดก็สิเอา ดีดตัวโน้ตตัวละเทือ ใส่นิ้วซี่ครับ เรโดลาซอนลา มีซอนลาซอนลา ลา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 คำว่าลาลาลาคือปั่นปีกขึ้นลงครับ มีซอนลาซอนลา เรโดลาซอนลา อันนี้เป็นขั้นต้นครับขั้นเบื้องต้นขั้นพื้นฐานครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับก็เบื้องต่อไปนะครับใน คลิปต่อไปครับก็สิเป็นลายโปงลางต่อจากนี้ครับก็ฝึกแบบนี้ไปสักก่อนนะครับให้มันได้ของสักก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ